ค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแพรก็มีเคล็ดลับผิวสวยหน้าใสที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ ได้ทราบกันอะไรเงี้ยหลายคนถามว่าปกติเนี่ยด้วยงานที่แพรทำใช่ไหมคะก็ต้องมีการแต่งหน้าเยอะมาก แล้วแพรมีวิธีการดูแลผิวตัวเองยังไง ก็ไหนๆก็ถามกันแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็เลยเอามาบอกซะเลย ปกติใช่ไหมคะแพรเนี่ยเป็นคนที่หน้ามัน แล้วก็เวลาแต่งหน้าเยอะๆ หลายๆ วันติดๆกันเนี่ย อย่างเช่นตอนนี้ทำงาน Motor Expo เนี่ย ก็รูขุมขนเนี่ยก็จะกว้างขึ้นค่ะ
โรงเรียนพัฒนาทักษะการขับขี่
แล้วก็หน้ามันบางทีแต่งหน้าก็ไม่ติดแป้งแต่ว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาเหล่านั้นเนี่ยหมดไปแล้วนะคะ
รถและเครื่องสี่ล้อ และงานธุรกิจ มาร่วมพูดคุย และผู้ที่สนใจเล่นรถและเครื่องสี่ล้อ
ก็มีนี่
พร้อมมอบรางวัล สิ่งพลัส
อันนี้เลยนะคะที่เป็นตัวช่วยอยู่ตอนนี้
ซึ่งเป็นหนังสือสำหรับรถและเครื่องสี่ล้อ ของ ค่ะ
อันนี้เนี่ยก็คือเป็น Sha-ke8
สำหรับผู้สนใจ สามารถเข้าดูกิจกรรม
เป็นครีมนะคะที่เป็นสารสกัดมาจากรังไข่ปลาแซลมอนค่ะ
และดูจุด ซ้อมอย่างอื่น ได้ที่บูธ
อาจจะไม่เคยเห็นกันนี่รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ
บริเวณทางเข้าอาคารชั้นสองค่ะ
ซึ่งครีมตัวนี้เนี่ยมีส่วนช่วยในการลบเลือนริ้วรอย จากสิวจุดด่างดำบนใบหน้า เวลาที่เราแต่งหน้าเยอะๆใช่ไหมคะบางทีมันก็จะมีสิวอุดตันแล้วก็ขึ้นเป็นสิวอักเสบ พอหลังจากสิวหายอะไรตามมาล่ะ ก็แผลเป็นรอยจุดด่างดำแต่ว่ามีตัวนี้ก็สามารถช่วยได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นลบเลือนจุดด่างดำทำให้ผิวหน้าเนียนกระจ่างใส ลดความมันบนใบหน้า ทำให้รูขุมขนกระชับ แล้วก็อีกหลายอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่ามีกระปุกนี้แค่กระปุกเดียวเนี่ยก็ทำให้ผิวหน้านะคะ เนียนเรียบขาวใสไร้ปัญหาหมดปัญหาเรื่องต่างๆไปได้เลยค่ะ ก็เพื่อนๆถามกันมาเยอะแพรก็เลยอยากจะมาบอกเล่าแชร์ให้เพื่อนๆฟัง ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็ไปหาซื้อมาใช้กันได้นะคะ รับรองว่าดีแน่นอนค่ะ